ไอเด็ดออกซ้ายแล้วก็ยกคันยกคัน ไอ้ก้านยกคันให้เด็ดหน่อยไปยกคันยกคัน โอเค ไปอีกยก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 อีก ไม่รู้ครับยังไม่รู้พี่ ยกอีกยกอีกยกอีกคันนู้น
กระเบนเนี่ยกระเบน
โอ้ยกระเบนกระเบนเฉยเลย
โอ้โหได้ยินเสียงไหม สายอะ <laughs> วีวีเนี่ย มันจะขาดแล้ว มันจะขาด
ตัดสายเลย ตัดเลย
มาแล้วมาแล้ว
ตัดเลย
นี่แหละ
ตัดได้ไหม
โอ้หลุด พี่พี่พี่ป้าดตัวผู้ใหญ่เลย
ตัวใหญ่
ตัวแม่อายุมอยแม่ก็ผูเนาะบัดแม่ป้าด
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันหักใจเย็นพี่อย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้ใจเย็นใจเย็น ให้ปล่อยตัวนี้ก่อน
เดี๋ยว
เชือกดีๆเดี๋ยว พี่เดินลงไปตรงนู้นดิ พี่จะมางัดขึ้นตรงนี้บ้าเปล่า ไปมึงอะไปแล้ว เค็ม เค็ม
ป้าด อี
เปิดโถ พี่ใจเย็นนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นอันนี้แม่งเป็น ขึ้นนานเกิน พี่งัดใหม่งัดใหม่ หย่อนคันไปนู่น ใช่ครับ พี่ต้องเดินเข้าน้ำแล้วแหละ
ไปแล้ว
ใช่ไหมใช่ โอ้ขาเราได้กูตก มาตึกขาเลย ก็ขยับเลยวะ
ได้ไหม
มานั่นแหละ ติดหินหรือเปล่าไม่รู้
ทำไงทีนี้ ไปแล้วใช่ไหม
ป๋า ไปแล้ว ไปแล้ว
คันเล็กไป
8 ปอนด์กูก็สู้8 ปอนด์กูก็สู้ งัดเลย โอเค งัดเลย งัดของมึงอีกบ่เดี๋ยวนี้ เดินเดินเดินเพราะว่ามันมาแล้ว ดึงไว้ตลอด ถ้ามันสู้ไปก็ปล่อยให้มันสู้ เก็บเก็บเก็บสายขึ้นมาเก็บสายขึ้นมา ตัวเดียวกันเปล่านี่ ตัวเดียวกันปะนี่ เดินไปเดินลงไป ขึ้นมา ต้องไหวต้องไหว นู่นนู่นนู่นเขาตกอยู่นู่นไม่ใช่พี่
เข้าอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ มันติดเหรอ
ก็ไม่ติด
ติด ตัวใหญ่อาจจะเท่าพี่โอเลยแหละ
ของเนี่ย
ไปยัง
โอเค
ก้านมันเสือของแท้
อืม
กูดูดิมึงอยู่ตั้งนานเนี่ยกูจะเจอกู คันกู60 ปอนด์
โอ้ยการเอ้ยเอากลับบ้านแล้วตอนเนี้ยก็หาอยู่นานเกิน